Dehya ปรับใหม่ประทับใจแล้วครับ ปรับอะไรบ้างแล้วทำไมถึงประทับใจ คลิปนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาบีบกันสั้นๆเลยกับการปรับใหม่ล่าสุดของ Dehya ครับ ซึ่งการปรับล่าสุดนี้นะครับผมก็ใกล้กับช่วงเวลาที่ Dehya เนี่ยกำลังจะเปิดตัวในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้แล้วครับ ดังนั้นการปรับนี้คิดว่าจะเป็นการปรับสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าลงตัวแล้วนะครับ ไม่เอามากกว่านี้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าเขาปรับอะไรมาบ้างนะครับผม ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใครครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ เติมผ่าน UID เท่านั้น ID ของเราเนี่ยจะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผม กลับมาที่ข้อมูลของ Dehya ของเรากันต่อนะครับผมสำหรับ Dehya นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขามีปัญหานะครับก็เพราะว่าตัวละครนี้นะครับมีการเติบโตเป็นตัวของค่าพลังชีวิต แล้วตัวละครเขาเองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีค่าพลังชีวิตสูงมากๆกลับกันครับค่าพลังโจมตีเนี่ยกลับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตัวละคร 5 ดาวทั่วไป พอไปดูที่สเกลของพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลธาตุหรือสกิล ulti เนี่ยทุกอย่างนะครับก่อนหน้านี้จะคำนวณจากค่าพลังโจมตีทั้งหมดครับทำให้ตัวละครนี้มีปัญหามากๆครับแต่เกมเนี่ยเขาก็แอบใจดีนิดนึงนะไม่รู้ว่าเรียกว่าใจดีดีไหมนะครับเขาเนี่ยใส่ตัวของความสามารถการใช้เลือดไปเป็น damage เนี่ยในส่วนของกลุ่มดาวที่ 1 เท่านั้นครับทำให้ในส่วนของค่าพลังชีวิตนะครับถ้าใครเป็นสายฟรีเปิดกลุ่มดาวที่ศูนย์แล้วก็จะไม่ได้หยิบมาใช้งานเลยจริงๆมีการใช้งานอยู่นิดเดียวก็คือเรื่องของการรับ damage นิดๆหน่อยๆครับซึ่งถามว่ามันคุ้มค่าไหมตอบเลยครับว่ามันไม่คุ้มค่ามากๆเติบโตเป็นพลังชีวิต base พลังชีวิตสูงแต่ไม่ได้ใช้แต่ทีนี้ครับผมการปรับล่าสุดนะครับผมข้อมูลตัวนี้นะครับผมเอามาจากตัวของเว็บไซต์ Project Ember กับ Honey Hunter World นะครับเขาก็มีการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Dehya ในเวอร์ชันล่าสุดครับผมคิดว่าตัวของมิโฮโยหรือว่า HoYoverse เนี่ยเขาน่าจะฟังตัวของผู้เล่นบ้างแหละผมคิดว่าผู้เล่นหลายๆคนโวยวายกันเรื่องนี้มากๆเลยครับไม่อยากให้ Dehya ออกมาเป็นแบบนี้เลยและล่าสุดเขาก็ปรับให้เราเรียบร้อยแล้วครับผมมาดูการปรับของเขากันนะครับผมสำหรับการปรับนะครับผมจะไฮไลท์สีเหลืองๆเอาไว้ให้นะครับผมแล้วก็มีการขีดค่าค่าเก่าเอาไว้ให้เนาะมาเริ่มกันที่สกิลธาตุเลยครับสำหรับสกิลธาตุนะครับของเดิมในเวอร์ชันแรกเลยเนี่ยเขาก็อาจจะแรงที่ขึ้นอยู่กับค่าพลังโจมตีอย่างเดียวเลยของใหม่นะครับผมลดความแรงลงมานิดหนึ่งจากค่าพลังโจมตีเหลืออยู่ที่ 108.4% ณเลเวล 10 นะครับผมบวกกับค่าพลังชีวิตครับผมสิ่งที่เราเรียกร้องมาตลอดในที่สุดเขาก็บวกเข้าไปนะครับมีการบวกค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 1.9% ของค่าพลังชีวิตสูงสุดครับซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากครับแต่ขอให้มีเรื่องของค่าพลังชีวิตมาใช้ในส่วนของการอัพ damage เข้าไปเนี่ยผมว่าดีแล้วดีเลยนะครับประทับใจนะครับส่วนของสกิล ulti นะครับก็เหมือนกันนะครับของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 129% นะครับเวลาเราต่อยต่อยต่อยเนาะของใหม่นะครับจะเบาลงไปเหลือที่ 177% แต่มีส่วนของการคำนวณ damage จากค่าพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มมาอีก 3% ครับผมอันนี้ตบมือรัวๆเลยครับถือว่าประทับใจเลยทีเดียวการกระโดด dive kick สุดท้ายนะครับผมก็แรงขึ้นเหมือนกันนะลดค่าพลังโจมตีมาเหลือที่ 250% นะครับผมแล้วก็มีการบวกค่าพลังชีวิตเข้าไป 4.3% ซึ่งจากแค่สกิลธาตุกับสกิล ulti 2 อันนี้หลังจากเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบโอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับตัวละครเดย่ากลายมาเป็นตัวละครน่าเล่นทันทีนะครับหลังจากที่เดิมนะค่าพลังชีวิตนะครับทั้งเติบโตแล้ว base เนี่ยสูงแต่ไม่ได้ใช้ตอนนี้ได้ใช้แล้วนะครับตั้งแต่ 40 ในส่วนหลักๆเนี่ยก็จะเป็น 2 ส่วนนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าประทับใจนะมาในส่วนของพรสวรรค์ติดตัวของเขากันบ้างนะครับผมมันมีเรื่องของการเพิ่มการกระเด็นเข้ามานะครับผมอันนี้ก็คิดว่าในพื้นที่ของเดย่าเนี่ยเป็นความโดดเด่นของตัวละครเลยครับก็คือรับ damage ไปเลยเราไม่กระเด็นครับแล้วก็ช่วยปกป้องเพื่อนๆด้วยครับแล้วก็มีการปรับตัวของพรสวรรค์ติดตัวที่เกี่ยวกับการ heal อีกเล็กน้อยเนาะอันนี้ผมว่าไม่ใช่ส่วนสำคัญมากครับขยับมาที่กลุ่มดาวอีกนิดนึงนะครับผมก็มีการปรับเล็กน้อยเหมือนกันครับมีเรื่องของกลุ่มดาวที่ 1 ที่หลายๆคนบอกว่าเดย่าเนี่ยจะต้องเปิดกลุ่มดาวที่ 1 กลุ่มดาวที่1นะครับจะมีเรื่องของการเพิ่มค่าพลังชีวิตสูงสุดแล้วก็ทำให้สกิลธาตุกับสกิล ulti เนี่ยแรงขึ้นตามค่าพลังชีวิตสูงสุดครับก่อนหน้านี้มันแรงแค่ตรงนี้ครับแล้วในเวอร์ชันแรกแค่ 1% ด้วยนะครับคนก็โวยวายกันสุดตัวเลยนะครับล่าสุดนะครับผมเขาปรับมาเป็นที่ 3.6% แล้วก็ 6% นะครับบวกกับพรสวรรค์ก่อนหน้านี้ไปอีกนะครับผมโอ้โห กลุ่มดาวที่1นะครับก็ยังเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆอยู่แต่ถ้าไม่มีตอนนี้สายฟรีก็เล่นได้แล้วครับกลุ่มดาวที่2นะครับลดการขยายระยะเวลาพื้นที่จาก 6 วินาทีเป็น 4 วินาทีนะครับแต่ให้ตัวของพื้นที่ Fairy Sanctum นะครับแรงขึ้นอีก 25% รวมไปแล้ว 50% เนาะอันนี้นะครับทำให้ตัวของสกิลธาตุของเดย่าดูน่าสนใจขึ้นมากๆเลยนะถึงแม้ว่าเวลามันจะลดลงแต่ damage โดยรวมแล้วผมว่าอันนี้น่ากลัวมากๆครับบวกค่าพลังชีวิตบวกค่าพลังโจมตีแล้วมีโบนัสตรงนี้เติมไปอีก 50% รอดูได้เลยครับสกิลธาตุเดย่าน่าจับตาดูมากๆครับและตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 3 4 6 เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวของสกิล ulti นะครับผมมีการปรับอีกเล็กน้อยอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวละครอย่างเดย่าเนี่ยตำแหน่งของเขานะครับก็จะไปตกอยู่ที่ตำแหน่ง damage รองแล้วก็ damage หลักควบกันไปเลยครับ damage นอกสนามหรือว่า damage รองเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆ 2.5 วินาทีนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันจะรับกับค่า ICD ของตัวละครสวยๆเลยครับก็เรียกว่าเป็นตัวละครปิดปฏิกิริยาที่สวยงามมากๆไปปิดธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งแบบนี้ รอติดตามได้เลยครับส่วนสกิล ulti นะครับก็จะเป็นการ burst damage ในระยะเวลาประมาณ 4 วินาทีเนาะอันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการเคลียร์บอสที่เราจะต้องรีบๆฆ่าเขาเนาะ และสิ่งที่ถูกปรับเพิ่มเข้ามานะครับผมการปั้น status ของตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานเนาะระหว่างค่าพลังโจมตีแล้วก็ค่าพลังชีวิตครับก่อนหน้านี้นะครับยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเราจะหนักไปพลังชีวิตดีไหมพลังโจมตีดีไหมนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมเขาผสมผสานลงตัวแล้วนะครับในตัวของสกิลของเขามีการบวกทั้ง2ค่าได้อย่างลงตัวเลยทีเดียว การปั้นตัวละครเนี่ยเราก็อาจจะหนักไปทางค่าพลังชีวิตคราวนี้เราจะไม่รู้สึกว่าเสียดายแล้วครับว่าเฮ้ยพลังชีวิตเดี๋ยวมันจะไม่กลายเป็น damage หรือเปล่ามันจะเลือดเยอะเฉยๆหรือเปล่าตอนนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วครับค่าพลังชีวิตถ้าเราปั้นให้กับเดย่าตอนนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็กลายเป็น damage ด้วยครับและสุดท้ายนี้นะครับผมความสามารถของเดย่าอีกหนึ่งอย่างที่เราอาจจะมองข้ามไม่ได้เนาะเพราะว่าไม่เคยมีในตัวละครอื่นอย่างชัดเจนนะก็คือการรับ damage แล้วก็การกันกระเด็นนั่นเองครับซึ่งไม่ได้กันให้แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับก็คือกันให้ทั้งทีมโดยแล้วก็รับ damage ให้ทั้งทีมด้วยเช่นกันครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของข้อมูลเดย่าที่ผมเอามาอัปเดตกันอย่างสั้นๆให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ครับผมเป็นยังไงครับผมหลังจากที่เราเนี่ยก็รู้สึกแบบว่าเครียดแล้วก็รู้สึกตึงๆกับตัวละครนี้มาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เขาปรับให้เราเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงประทับใจกับการปรับในครั้งนี้ไหมเพื่อนๆอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับส่วนตัวผมนะครับหลังจากที่เห็นการอัปเดตในครั้งนี้แล้วนะครับเดย่าก็กลายมาเป็นตัวละครที่น่าจับตาดูแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 101,812 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดทุกการอัปเดตของ Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.